ทำ burger ซอส แตงกวาดอง เอาแตงกวาดอง มาสับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ใช้น้ำของมันด้วยนะครับ ซอสมะเขือเทศ มายองเนส ซอสพริกศรีราชา กระเทียมผง และก็หอมหัวใหญ่ผง เกลือ พริกไทย ส่วนประกอบของฝรั่งโดยทั่วไปเขาจะมี yellow mustard ด้วยนะครับ แต่ว่าของคนเอเชียใช้ผมก็เลยใช้ศรีราชานะครับ ซอสพริก ใช้ส่วนผสม มายองเนสกับ ซอสมะเขือเทศนะครับ สัดส่วนเท่ากัน ส่วนซอสพริกนะครับก็ลดหลั่นลงมานะครับ ถ้ากินเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ กระเทียมผง หอมหัวใหญ่ นี้ผมจะบีบให้ละเอียดนะครับ แตงกวาดองเราสับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ น้ำแตงกวาดอง ส่วนเกลือนะครับ ใส่ไปนิดเดียวนะครับ พริกไทย เสร็จแล้วคนเข้าด้วยกัน ซอสมะเขือเทศ ชิมรสดูนะครับ แค่นี้เราก็ได้ ซอสเบอร์เกอร์ เอาไว้ทำเบอร์เกอร์รับประทานแล้ว